สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยา ชาแนล บ้านซอนะคะ วันนี้นะคะดีพามาชมนะคะ หมอลำนะคะ ที่บ้านน้องบอนะคะ มาติดตามชมกันเลยนะคะ บรรยากาศงานนะคะ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ชมนะคะ
วันนี้เรามาร่วมบุญที่บ้านหนองบอนะคะ เจ้าภาพมีแรงศรัทธานะคะ จ้างหมอรำมาสมโภชนะคะ ในงานบุญแจกข้าวทั้งเจ็ดกองนะคะ เรามาร่วมบุญแล้วก็ดูหมอลำด้วยนะคะ คณะสาวน้อยลำเพลินโชว์ซึ่งแยกออกมาจากวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ มาติดตามชมกันเลยนะคะ เดี๋ยวนี้จะพาชมบรรยากาศก่อนไปชมรำนะคะ ซึ่งร้านค้าก็เยอะมากเลยนะคะ วันนี้แม่ค้าหลายเจ้ามากเลยนะคะ ด้วยเจ้าภาพนะคะ มีแรงศรัทธานะคะ ให้ค่ะมาขายฟรีนะคะ เก็บแค่ค่าไฟกับค่าน้ำนะคะ ก็สาธุสาธุกับเจ้าภาพด้วยนะคะ
เจอช้างด้วย
ไปตามพูน่ะ ลูกขึ้นมาจะดึกแผล
อ่า
มามันมืดนี่แหละ ไว้ยามบ่ได้หมองนางเนาะ เพิ่นมาจองศาลมาปู่เพิ่นก็เมื่อ
ว่า
เฮาก็มาโดยตรง
ว่าสิมากางหานซอยเขานะคะเด้อมื้อนี้เด้อมาเบิ่งแล้ว
เออ มึงว่ามันที่เหลืออยู่ในจอยน่ะ อีนางอีนางโอ่งบ่ อันเด็กกูกะลกมึงมึงโอน คนเยอะนะลูก
พระอภัยมณีต้องคือ ให้บุญพลาได้คู่นั้นเอือบ่เลือกความทางแค่เจ้าอยากใหญ่ ที่เสื้อสมุนน้องลาเจ้าเป็นเป็นคนคือใจจังใด มาตัวบักอายข้างในทำไง ที่ขอปันใจให้นางเงือกน้อย
น้ำตาพังย้อยไอ้ถิ่นลูกน้อยกับเมียน้องพี่ที่เขาอยู่กินกันมานานปีแต่มาเมื่อนี้สายแดนขาดลอยน้องไปนางยังไอ้เลยบ่ฮักมันเจ็บบ่คอยความรักพังสิ้นดินตายอายคอยความฝันหลุดลอยเมื่ออายจากนี้ เธอเคยมาดี เพื่อสิขอ เจ้าที่เสื้อสมุทรขออย่าได้เศร้า สิขอแค่เงาพระอภัยมานี สิบ่ทิมบ่บุกหาสิลาบ่ลาจากใจที่มีเพื่อขอให้อายจนทั่วชีวิต ฮักอายอีหลี คนไทย ของน้อง
พี่เสือสมุทรย้อนตัวใจอายย้อนแอบแม่กายนั่งมาเป็นคนอยู่กินกันมาตั้งดนแต่ถึงแต่ทนพระเจ้าเป็นอย่างมา สุดท้ายอายนี้จะทำที่เจ้ากักขังไว้มาเนิ่นนานมาอยู่เกาะแก้วพิสดารเมื่อเจ้าสังหารพ่อพาเมืองนี้ไป จึงให้ฤาษีคอยช่วยแต่บนตาลับช่วยที่ขอเข้าแดนไกลที่สันสมุทรขึ้นมาไม่ไหวที่ต้องตอมใจไม่เป็นอันกินใจแน่ดินโอยดินตายคือว่าใจแน่ดินโอยดินตายคือว่าขอโทษเด้อน้องลาที่บ่เลือกความทางความความสั่งเอานางเงือคนดีเป็นผู้บารมีมองพลังเงือเจ้าให้เมียเขาได้วางปล่อยคนดีให้เมียเขาได้วางปล่อยคนดีอย่าห้ามหวนสามีผู้เคยคะนิ่งใจจากปีไหนเป่าว่าใจคนดีจากปีไหนเป่าว่าใจคนดีลมลงสายนาที่ต้องใจว่าไผมาไผมาว่าไผมาไผมาว่าไผ มา
มันคงเป็นกรรมที่เคยกระทำตัวใจของอายผีเสื้อสมุทรต้องแตกสลายต้องตรมใจตายภายเมืองที่ดี ส่วนนั้นสิขอเป็นเมียแพงอายพระอภัยมณีสิต้องเข้าเก้าได้หา มีจากชั่วชีวิต อย่าง ผีเสื้อสมุทรสิลาตายก่อนใจยังหา พระอภัย มณีเจ้า พระอภัยมณี เอื้อสิขอ กับเจ้าพี่เสื้อสมุทรขออย่าได้เศร้าสิขอเพียงเงาพระอภัยมณี สิบ่ทิมบ่ปาสิทาบ่ลาจากใจ มีถ้าขอมีอายจนชั่วชีวิตฮักอายอีหลีคนไทยของน้อ สิบ่ทิมบ่ปาสิฮักบ่ลาจากใจที่มีอยากขอมีอายจนชั่วชีวิตฮักอายอีหลี คนข้างปี ของน้อง
สดๆเป็นแห้งใจแน่พี่น้องครับงานโชว์ชุดแรงรักพระอภัยมณีบนเวทีของสาวน้อยลำเพลินโชว์มอบเป็นความสุขให้กับพี่น้องพี่น้องครับช่วงนี้นะครับตอนที่ อ่าสิเข้าสู่การแสดงนะครับในช่วงต่อไปเนาะทางด้านนะครับทีมงานคณะเจ้าภาพเฮาซึ่งเมื่อนี้นะครับพี่น้องได้ฮู้ได้ทราบกันดีว่าเป็นงานหยังเป็นบุญนะครับซึ่งได้ลูกหลานสาวน้อยลำเพลินโชว์มาเป็นมหรสพฉลองสมโภชประดับเกียรตินะครับเป็นมหรสพแล้วซึ่งมารับเอาผลบุญผลกุศลในค่ำคืนนี้โดยการนำของทีมคณะเจ้าภาพเชิญเลยครับนะครับซึ่งได้เตรียมธูปเตรียมเทียนเตรียมพระเวรนะครับลูกของอ่าผู้ขึ้นสู่สวงสวรรค์นะครับบรรพบุรุษนะครับจากพี่น้องที่เพิ่นล้มเสียหายตายเสียจากนะครับจากลูกจากหลานจากพี่จากน้องจากพ่อจากแม่จากปรโลกเบื้องนี้สู่ปรโลกเบื้องหน้านับกันหากไปบ้างสำหรับค่ำคืนนี้ปาดอ่อนซ่อนพี่น้องทีมงานคณะเจ้าภาพหลายกว่าหมอลำอีกบาทเนี่ย <laughs> อ่ะขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับทีมงานคณะเจ้าภาพครับบนเวทีนะครับเข้าสู่พิธีการอันสำคัญเนาะพี่น้องครับอันนี้คือเป็นการลำอัญเชิญเรียกเอาดวงวิญญาณของผู้ล่วงลับดับขันนะครับซึ่งมีดวงวิญญาณใดแน่นะครับพี่น้องก็จะได้ฮู้ได้ทราบกันสำหรับเพิ่นสิมารับเอาผลบุญผลกุศลในคืนนี้และก็ทีมงานคณะเจ้าภาพมีผู้ใดแน่นะครับมาเบิดไปเนาะเจ้าภาพเนาะขอเวลากับพี่น้องนะครับขอขัดเวลากับพี่น้องนะครับไม่เกิน สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเนาะนะครับสำหรับพิธีการบนเวทีตรงนี้นะครับซึ่งมื้อนี้ลูกหลานสาวน้อยและเพื่อนโจ้ได้รับเกียรติเอาบ้างบ้างพักเข่าแล้วก็จุดธูปจุดเทียนนั่งลงเลยครับทีมงานคณะเจ้าภาพเฮานะครับนั่งเลย พระเข่าว่างตรงหน้าครับพระเข่าว่างตรงหน้านะครับเอ่อทีมงานคณะเจ้าภาพเฮานะครับหลายคนเลยสำหรับค่ำคืนนี้นะครับแต่ป้า <laughs> วางวางตรงหน้าเลยครับวางตรงด้านหน้าวางตรงกลางเลยครับเอ่อคือลูกผู้ละคน
เที่ยวเที่ยวอย่างก็ดอกกระเดียมาเบิ่งหมอลำบ่ได้มาเที่ยวนะ
มาสา